นะอย่าไปหลงว่ามีเงินแล้ว <laughs> มันจะ หมดปัญหาแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้หลายคน เชื่อมั่นว่ามีเงินแล้วมันจะแก้ปัญหาได้หมด นั่นมันบูชาเงินมันงกเงินมันเป็นวัตถุนิยมเต็มไปทั้งหมด ทั้งบ้านทั้งเมือง มันพ้นได้แค่สุนัขกัด ไม่วิเศษอะไร อยากกินอะไรก็กินได้อยากไปเที่ยวที่ไหนก็ไปได้ อยากจะมีอะไรสกปรกลามกอนาจารเท่าไรมันก็ทำได้ มันก็หายหื่นหายกระหายด้วยกิเลสตัณหาไปพักๆหนึ่งนี่เรียกว่า พ้นได้แค่สุนัขกัด แล้วมันก็ไม่พ้นไปจากไอ้ความทุกข์ร้อนที่ใหญ่โตมโหฬารมากกว่านั้น นี่เรากำลังเป็นอย่างนี้หรือไม่ ถ้ากำลังเป็นอย่างนี้ก็รีบสงสารตัวเองเถอะ มันเป็นสิ่งที่น่าสงสาร ถ้ามันเผลอไปบางครั้งบางคราวไปบูชาไอ้สิ่งที่พ้นได้แค่สุนัขนั่นบ้างแล้วก็รีบล่อรีบเอามาล่อ ล่อโดยอะไร เครื่องมือที่ล่อที่แท้จริงที่แท้จริงของพระพุทธเจ้าคือหิริและโอตตัปปะ รู้จักละอายกันเสียบ้างรู้จักกลัวกันเสียบ้าง เดี๋ยวนี้มันไม่รู้สึกตัวมันก็ไม่รู้จักกลัวไม่รู้จักละอาย น่าละอายเหลือที่ จะน่าละอายแล้วมันก็ยังไม่ละอาย มันน่ากลัวยิ่งกว่าสิ่งใดแล้วมันก็ยังไม่กลัว เช่นความโกรธอย่างนี้ มันน่าละอายที่สุดแล้ว มันกลับเป็นความสนุก มีเกียรติได้โกรธเขาได้ด่าเขา มันเป็นกลายเป็นของมีเกียรติ อร่อยไปเลย ที่จะไปด่าเขาไปตีเขา หนักเข้ามันเคยชินเป็นนิสัย ถ้ามันจะเป็นลมตาย เพราะชอบโกรธนั่นแหละ นี่ขอให้ระวังให้ดี ถ้าร่างกายมันเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ในทางทรุดโทรมแล้วมันจะโกรธง่ายขึ้น เพราะความโกรธมันสูงสุด มันจะตาย เพราะหัวใจพิการในขณะนั้น นี่ทำไมจะต้องไปบูชามัน เนี่ยเราไปบูชาสิ่งที่มันจะฆ่าเรา หรือว่า อย่างดีที่สุด <laughs> มันก็พ้นได้แค่สุนัข มัน พ้นได้แค่ความแก้หิวประเดี๋ยวประดาวประเดี๋ยวประดาวไม่มีที่สิ้นสุดแล้วมันหิวมากกว่าเดิม กิเลสตัณหามันจะ ขยายตัว มากไปกว่าเดิมเสมอ เท่าที่เคยพอใจนั้นจะไม่พอใจ จะขยายออกไป แล้วมันก็ยังไม่เคยพอใจ เพราะว่าสิ่งที่จะมาสนองความพอใจนั้นมันยังน้อยกว่าความอยากความหิวอยู่เรื่อยไปทุกชั้นทุกชั้นทุกชั้น นั่นพวกมหายักษ์ในโลกเวลานี้หลายๆพวกมันก็ไม่เคยอิ่ม นี่มันยังหิวอยู่ จึงเรียกว่า สำเร็จประโยชน์ทางกายแล้วมันก็พ้นได้แค่สุนัข พ้นได้จากไอ้ไอ้อันตรายนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆหรือความไม่สบายเล็กๆน้อยๆ ขอให้สนใจ ว่าเกิดมาทีหนึ่งต้องได้อะไร เกิดมาทีหนึ่งต้องเหาะทางใจให้ได้ เหาะได้ทางกายเพียงมีเงินมากมีพวกพ้องมากมีอำนาจวาสนามากนี่ไม่ไหว พ้นได้แค่สุนัขกัด ถ้าเหาะทางใจมันพ้นหมดทุกอย่าง แล้วทำไมจึงยังไม่เคยจะชอบกันอีก นี่เราอุตส่าห์ พยายามกันมากี่ปีแล้วมีสวนโมกนี่ก็กี่ปีแล้ว สวนโมกนี่มีมาตั้งพร้อม วันปีปีเดียวกับเปลี่ยนการปกครอง คือปีพ.ศ. เจ็ดสิบห้า นับมาถึงเดี๋ยวนี้มันตั้งสี่สิบปีมั้ง ก็ยังรู้สึกว่า ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครสนใจสิ่งที่เรามีไว้สำหรับให้ เขาไม่ต้องการอะไร เขาต้องการเพียงเครื่องรางที่กันหมากัดเท่านั้น ก็ต้องการเพียงตะกรุดทิพย์สมรที่จะกันสุนัขกัดเท่านั้นไม่ต้องการอะไรมากกว่านั้น ก็เลยไม่สนใจไอ้เรื่อง ที่ใหญ่โตมโหฬารมากกว่านั้นที่เป็นเรื่องของพระพุทธเจ้า นี่ไปไปมามา เรื่องมันก็ต้องกลับตาลปัตรหน้ามือเป็นหลังมือตามเคย ช่วยจำไว้ด้วยว่าเดี๋ยวนี้มันกำลังมีอะไรเป็นหน้ามือหลังมือไปหมดแล้ว ถ้ารู้ไว้ก็ดี จะได้ จะได้ป้องกันจะได้แก้ไขจะได้จัดการให้มันถูกต้อง ไอ้หน้ามือหลังมือที่ตรงนี้อยากจะพูดดังๆว่า สวนโมกนี่มันกลายเป็นดงของความโง่ความบ้าไปแล้ว นี่สวนโมกของเรานี่มันกลายเป็นดงของความโง่ความบ้าไปแล้ว เพราะว่าเราต้องการให้ ทุกๆคนมาปล่อยเต่าไว้ที่นี่ เต่าภาษาบ้านนี่คือความโง่ความบ้าความหลงเรียกว่าเต่า มาปล่อยเต่าไว้ที่นี่มาที่นี่แล้วฉลาดกลับไป นั้นความโง่ความบ้ามันก็ตกอยู่ที่นี่ กลายเป็นที่สะสมให้ความโง่ความบ้า เนี่ยพูดอย่างนี้ฟังถูกหรือไม่ถูก คือพูดให้มันกลับ หน้ามือเป็นหลังมือให้มันตรงตามความเป็นจริง ถ้าใครไม่อยากจะปล่อย มันก็มีความโง่ความหลงความอะไรติดอยู่มาก งั้นมันต้องปล่อย ที่เราจะพยายามอย่างยิ่งสุดฝีไม้ลายมือที่สุดว่าถ้ามาถึงที่นี่แล้วให้มันปล่อยเต่ากันบ้างแม้แต่ตัวเล็กๆก็ยังดี อย่าให้กลับไปเปล่าอย่าให้กลับเอาไปเท่าเดิม มาถึงที่นี่ ดิสนีย์แลนด์ทางวิญญาณนี่แล้วให้มันปล่อยเต่าตัวเล็กๆได้บ้างก็ยังดี ท่านขอให้ช่วย พยายามใช้ให้มันเป็นประโยชน์เข้าไปในโรงหนัง ในตึกนี่ก็ให้มันมีประโยชน์ให้มันเป็นประโยชน์ ให้เข้าใจอะไรสักเรื่องหนึ่ง เดินไปที่สระมะพร้าวนาฬิเกก็ให้เข้าใจความหมายมันหมายความว่าอย่างไร นั่งอยู่ที่นี่สบายใจก็เพราะเหตุอะไรครับมันรู้ว่า ทุกอย่างนี่มันแวดล้อมให้หยุดให้เย็น ให้ตัวกูมันสงบระงับไป ชั่วขณะหนึ่งชั่วขณะหนึ่ง นี่ถ้ามองเห็นข้อนี้แล้วเรียกว่าไอ้เต่าตัวเล็กๆมันก็ถูกปล่อยไว้ที่นี่แล้ว กลับไปบ้านไอ้เต่ามันก็เหลือน้อยกว่าเดิม